เข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า
นี่พี่น้องยังมีให้เก็บอยู่เนาะจ้ะ จ้ะ มีงอนบักเล็บแมวพี่น้องจ๋าเบิ่ง กำลังสุก เก็บได้อยู่ ยังเก็บได้อยู่เนาะจ้ะ งามอยู่จ้ะ แห้งงามอยู่ เอาอยู่จ้ะ เอาบ่ได้พี่น้อง ชรา นะพี่น้องจ๋า เห็ดเหลืองยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ โอ้ย จักเอาได้บ่บุจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ เอาได้บ่บุ ถ้าเอาได้ก็เอาเนาะจ้ะ เอาบ่ได้ก็บ่เอา นะพี่น้องยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ ว่าแต่วายหมดล่ะ งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเลือกอยู่บ้านเนาะจ้ะ งามอยู่จ้ะ งามอยู่พี่น้อง หมู่ใหญ่อยู่จ้ะ หมู่นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ พอเก็บได้อยู่เนาะจ้ะ ทางอื่นน่ะ เห็ดดำเพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะ ทางข่อยยังบ่ทันออกพี่น้อง งามอยู่ นี่จ้ะ เนี่ยพี่น้องนี่จ้ะ หมู่นี่ใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อจ้ะ พี่น้องเสียดายจ้ะ เอาบ่ได้จ้ะ นี่ก็เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ อันใดเก็บได้ก็เอาเนาะจ้ะ อันใดเก็บบ่ได้ก็บ่เอา เพราะว่าเพิ่นชราหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็ชราละ เนี่ยจ้ะ บานหมดแล้วพี่น้องจ้ะ อันนี้เบิ่งแข็งอยู่เนาะจ้ะ นะ เดี๋ยวเอาไปตากแดดป่นเป็นผงๆ ไว้เฮ็ดไอ้ซุปเนาะจ้ะ ซุปเห็ด พี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ เอาบ่ได้เลยอะ เลือกเอาดอกงามๆ นี่ก็เอาบ่ได้จ้ะ เปียก เอาได้อยู่ อันนี้ได้อยู่จ้ะ อันนี้เพิ่นอยู่ในมอดได้อยู่จ้ะ ถือว่าเพิ่นยังแข็งอยู่ ในมอดเอาได้อยู่จ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่งเอาได้อยู่ นั่นบ่ได้ นี่น่าสิบ่ได้ บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ กลุ่มนี้บ่ได้เลยจ้ะ ชราหมดแล้ว เนี่ย เห็ดดำเนาะจ้ะ เอาไปตากแดด ฮะ พี่น้อง เห็ดดำนี่เอาได้อยู่จ้ะ ฮะ เห็ดดำกับชราเนาะจ้ะ ทางโน้นยิ่งโล่งๆ เพิ่นถืกฝน พี่น้อง โอ้โห เอาได้บ่จ้า เบิ่งว่าสีเหลืองงาม เป็นตาเอาได้อยู่เด้พี่น้อง อ้าย ได้อยู่ อันนี้ทอมเต้นเข้าไปอยู่บ่ได้จ้ะ พี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ ได้บ่ น้ำหลาย ฮะ นี่ก็เบิ่งแข็งอยู่ แต่ว่าทอมเต้นเข้าไปอยู่ บ่เอาเนาะจ้ะ เนี่ย นี่ก็เอาบ่ได้พี่น้อง ดอกนี่ล่ะ นี่ก็บ่ได้ อันนี้ขาแข็งงามอยู่จ้ะ ได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่จ้ะ ขาเพิ่นแข็งอยู่ บ่แน่ใจนะจ้ะ ได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่จ้ะ สิเอาไปตากแดดแล้วก็สิป่นเป็นผง ไว้เฮ็ดซุปเห็ดฝรั่งอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าคุณวิลลี่ลาวมักกินเนาะจ้ะ เห็นจ้ะพี่น้องจ้ะ พอเอาได้อยู่จ้ะ เนี่ย พอเอาได้อยู่จ้ะ เบิ่งติล่ะจ้ะ เสียดาย เสียดาย เอาบ่ได้ อันนี้ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวตัดขาแป๊บ อ๋อ เห็ดเหลืองยังมีให้เก็บอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นเหลืองๆ อยู่จ้ะ โน่นอีกจ้า บ่แน่ใจเอาได้บ่เนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอาบ่ได้จ้ะ เอ้ย พี่น้องเอาบ่ได้ เอาบ่ได้จ้ะ โอ้ย เพิ่นเอาบ่ได้ เพิ่นเฒ่าแฮง เอาบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในหม้อเด้ เบิ่งตรงนี้นะ บ่แน่ใจคือกันนะจ้ะ เลือกเอาอันใดได้ก็เอา ทอมเต็นท์ล่ะ ทอมเต็นท์เข้าไปอยู่แล้วจ้ะ มีหนอนจ้ะ มีหนอน มีหนอน อันนี้ก็ขึ้นราพี่น้อง เอาบ่ได้ เนี่ย ขึ้นราจ้ะ แข็งอยู่แต่ว่าขึ้นรา ได้อยู่ บ่ได้ บ่ได้ ได้อยู่ ได้ บ่ได้จ้ะ เนี่ย เสียดายเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ เนี่ย เสียดาย เสียดายจนเพิ่นเน่า เบิ่งติล่ะจ้ะ โอ้ย เสียดายพี่น้อง เสียดาย เบิ่งนี่จ้ะ เนี่ย อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ บ่ได้พี่น้อง โอ้ย บ่ได้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ชราภาพหมดแล้วนี่จ้ะ ว้าว เสียดายแฮงพี่น้อง เนี่ย ชราภาพหมด พี่น้องจ๋า เอาบ่ได้ ชราภาพหมด เอาบ่ได้ เอาบ่ได้พี่น้อง เสียดาย เสียดายเด้ เสียดายอีหลีพี่น้องเว้ย เอาบ่ได้จ้ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ พุ้นจ้ะ เป็นเหลืองๆ อยู่ โอ้ย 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 พี่น้อง สว สว ดอกใดเก็บได้เฮาก็เก็บเนาะจ้ะ เสียงเขาตัดไม้ใกล้ๆ นี่พี่น้อง ได้ยินบ่จ้ะ เพิ่นตัดไม้ เดี๋ยวเก็บรวมไว้เนาะจ้ะ เพิ่นเอาได้อยู่ อันเพิ่นแห้งๆ อันเพิ่นขึ้นรา ขึ้นราบ่เอาเนาะจ้ะ อันใดได้ก็เอาพี่น้อง อันใดบ่ได้ก็บ่เอา อันนี้ทอมเต็นท์ เสียดายพี่น้อง เสียดาย เสียดายเด้ ใกล้เพิ่นตัดไม้ เนี่ย พี่น้องเสียดาย ช้ำน้ำ หนอน หนอนบ่เอา เนี่ย พี่น้องมันติละจ้ะ โอ้ย หมู่เดียว หนอน บ่เอาจ้ะ ถ้ามาพ้อตอนกำลังละอ่อนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้จ้ะ อันนี้ก็บ่ได้ ขึ้นรา นะ เดี๋ยวค่อยไปเลือก เดี๋ยวค่อยไปเลือกเนาะจ้ะ หมู่นี่เด้ หมู่นี่ก็ โอ้ย อยู่ใต้อันนี้จ้ะ โอ้ย ได้บ่น้อ โอ้ย บ่ได้จ้ะ อันก็บ่ได้ อันนี้ติดหยังบุดำๆ บ่เอาจ้ะ อุ้ย ขาบ่ดี ติดกิ่งสน อันนี้บ่ได้ อันนี้ได้ ขาแข็งได้อยู่จ้ะ บ่ได้ อันนี้เด้ อึ๊บ อุ้ย เนี่ย พี่น้องจ้า หมู่เดียวเนาะจ้ะ ไก่คนตัดไม้พี่น้อง อยาก มาผู้เดียวเด้อจ้ะ มาผู้เดียว มาผู้เดียว ย้าน ย่าน ย่านพี่น้องจ้า มาผู้เดียวบ่หาญเว้าดัง เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกเทื่อเนาะจ้ะ ฮะ มีดก็บ่ค่อยคม อันนี้ได้บ่ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่นะจ้า จ้า ดอกเพิ่นยังแข็งอยู่ ยังเอาไปได้อยู่เนาะจ้า ฟ้าวตัดเนาะจ้า ไก่คนตัดใหม่ ตัดให้เบิ่งสามสี่ดอกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฮะ สิฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวออกเนาะจ้า ป่าใหม่เนาะจ้า ผู้บ่าวมาตัดใหม่ย่านจ้า เอาจ้า โอเคพี่น้อง ตัดให้เบิ่งสองสามดอกจ้า เดี๋ยวไปต่อเด้อจ้า พี่น้อง เห็ดเผิ้งยังมีอยู่จ้า ชราแล้ว สวแล้วจ้า นี่ เห็ดมันปูสองดอก งามอยู่จ้า เอาได้อยู่ งามอยู่จ้า งามอยู่ โอ้ย เอาบ่ได้ท่อมเต็นท์ พี่น้อง เอาบ่ได้ท่อมเต็นท์นะจ้า หนอนกินแล้วจ้า หนอนกินแล้ว เพิ่นมีให้เก็บเรื่อยๆ อยู่จ้าพี่น้องจ้า งามอยู่จ้า จ้า อันนี้พันขา โอ้ย ขาทอกัน ขาบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าเพิ่นเก็บได้อยู่เนาะจ้า เอาได้บ่ เอาบ่ได้จ้ะ เอาบ่ได้จ้ะ อันนี้เพิ่นก็ชราภาพแฮงจ้ะ เอาบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ นู่นก็เอาบ่ได้ เก็บได้อยู่จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะ ไม่ได้ ก็เก็บได้อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ชราภาพ อันนี้ในหม้อด้วยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะจ้ะ ขาโทหยังนี่ เอาบ่ได้ โอ้ย เพิ่นชราหมด เสียดายพี่น้อง เสียดายอีหลีจ้ะ ใกล้เต็มกะต่าละจ้ะ พี่น้อง เห็ดดำกำลังออก ฮะ กำลังงามๆ เลยจ้ะ พาด เฮ้ย พี่น้อง พาด พี่น้องกำลังงามๆ พอกิน โอ้ย เลือกเอางามๆ ไปกินเนาะจ้ะ กำลังงามๆ พี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ อันนี้บ่เอาเนาะจ้ะ อันนั้นบ่เอาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่บ่เอาจ้ะ ไม่เอานะจ๊ะ พี่น้อง เบิ่งติล่ะ อุ้ย เนี่ยจ้ะ เพิ่นชราภาพบ่เอาเนาะจ้ะ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เห็ดเหลือง ป๊าดจ้ะ โอ้ย พู้น นี่ โอ้ย อุ้ย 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 พี่น้องจ๋า ปาด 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 ฮะ นู่นจ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข่อยยังย้านผู้บ่าวตัดไม้เนาะจ้ะ กรีดดังก็บ่ได้เด้อจ้ะ อยากกรีดดังๆ เลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ โอ้ย ผู้บ่าวตัดไม้ ย้านก็ย้านเนาะจ้ะ เก็บก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อนเนาะ ฟ้าวเก็บก่อนเด้อจ้ะ หลายแฮงพี่น้อง หมู่นี่ใหญ่แฮงจ้ะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บเนาะจ้ะ จั่งค่อยไปเก็บใส่ถุงเก็บรวมกันก่อนเด้อพี่น้องจ้ะ ล่ะจ้ะ งามอีหลี ยังเก็บได้อยู่ บ่ถึงกับชราแฮง นี่ได้บ่ บ่ บ่ได้ พอได้ก็เอาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน จั่งค่อยไปเลือกเนาะจ้ะ หลายอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ ปะติโท ปะติโท เสียงรถก็พอปานนั้น เสียงรถเด้ เพิ่นตัดไม้ ข้อยย้าน ข้อยย้านพี่น้อง ย้านแต่ก็มาเก็บเด้อจ้า เพราะว่ามันเข้าป่าแล้วมันชื่นใจจ้าพี่น้องจ้า อากาศบริสุทธิ์ชื่นใจ อันนี้ได้จักดอก เพิ่นได้อยู่ จั่งค่อยไปเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นราบ่ มืดแฮงนำนะพี่น้องจ้า อันนี้บ่เอาเนาะจ้า เปื้อน เปื้อนบ่เอา พี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกยังใหญ่เลยจ้ะ เสียงรถตัดไม้ แกกแกกแกก จ้า เสียงมันไกล มันไกล มันตัดไม้โพด ขอเก็บเงียบๆ จ้า ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวเก็บ มืดแฮงจ้ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ หมู่เดียวแล้วก็เก็บบ่ได้หมดเด้จ้ะ บ่เอาก็หลายเติบจ้ะ พี่น้องจ๋า พุ้น พุ้นเนาะจ้ะ บ่เอาเนาะจ้ะ เพิ่นชราแล้วเนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า ป๊าด โพดโพอีหลีเด้เนาะจ้ะ ขอตัดขาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตัดส่วนหนึ่งแล้วจ้ะ ส่วนหนึ่งสิเอาไปตัดอยู่บ้านเนาะจ้ะ เห็นจ้ะพี่น้องจ๋า มันมืดเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะจ้ะ ป่ามืดเนาะจ้ะ สิออกจากป่าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พ้ออีกดงหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า พุ้น เห็นบ่จ้ะ นะ ดงหนึ่งพี่น้องอ่ะ นั่นจ้ะ โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอตัดขาเห็ดแป๊บ พี่น้อง สิออกจากป่ากันยังพ้ออยู่เนาะจ้ะ ขาใหญ่งามส่ำแม่ล่ะ จ้ะ มันมืดเนาะจ้ะ อยู่ผู้เดียว โอ้ย นี่อีก ว่าสิบ่เก็บจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ้า เสียดายเนาะจ้ะ เสียดาย เสียดาย งามอยู่ งาม งาม พี่น้อง งาม เก็บได้อยู่จ้ะ งามอยู่ เป็นเหลืองๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะจ้า อันนี้ชะลา ชะลาหางามเด้พี่น้องเบิ่ง ฮะ งามแฮง อันนี้เอาได้ เอาเนาะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สิออกจากป่าแล้วจ้ะ เต็มมาตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้า พี่น้องจ้า แค่นี้เด้อจ้า
Jag är svensk.
<laughs> Tack så mycket หมู คุณสามารับจ้ะ โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้จ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย